โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสอง หมู่ เจ็ด ตำบลเนินสว่าง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขต หนึ่ง ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน อยู่ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการสาธิต สัญชัยชาติ โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ได้ทำแผนปฏิบัติการ และมีโครงการที่ส่งเสริมการสอน และพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ สามารถอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น การพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อมในการเป็นพลเมืองแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้มีทักษะการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น เพื่อเป็นพื้นฐานการเรียนรู้รายวิชาอื่นในลำดับต่อไป ในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะ แปด ซี แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา มีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้ผู้เรียนสามารถมองภาพรวม และสามารถประยุกต์การแก้ปัญหาเดิมกับเรื่องใหม่ได้ ผู้เรียนทุกคนสามารถสร้างนวัตกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งทำให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ ความกล้าแสดงออก และเกิดความสนุกสนานในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ช่วยส่งเสริมทักษะความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง ทางกระบวนทัศน์ และวัฒนธรรม ซึ่งจะช่วยเชื่อมโยง บูรณาการกับทักษะอื่น ๆ ได้อย่างลงตัว ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมทักษะการทำงานร่วมกันเป็นทีม และภาวะการเป็นผู้นำ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนมีความสามัคคี และความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลอย่างรวดเร็ว เราจึงจัดกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างทักษะในการสื่อสาร เพื่อให้ผู้เรียนรู้เท่าทันสื่อ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผู้เรียนสามารถใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศในชีวิตประจำวัน เพื่อการติดต่อสื่อสาร และรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ซึ่งสามารถใช้และแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา มีการจัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยมีครูและผู้ปกครองเป็นผู้คอยให้คำแนะนำและส่งเสริมการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนสามารถตัดสินใจในการประกอบอาชีพด้วยตนเองได้การปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม
รวมถึง
มีระเบียบวินัย สามารถปฏิบัติตามกฎกติกาและระเบียบทางสังคมได้ ซึ่งทักษะ สาม อาร์ แปด ซี ที่กล่าวมานั้น โรงเรียนบ้านเนินพลวงวิทยา ได้นำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครบทุกวิชา ทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น